สวัสดีค่ะ วันนี้แฟงมีที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์มาฝากให้อีกหนึ่งแปลงนะคะ ซึ่งที่คุณลูกค้ากำลังเห็นอยู่ฝั่งขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ๆที่ดินเลยค่ะ ตรงไปอีกนิดนึงนะคะ ซอยทางเข้าที่ดินของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ นี่เลยค่ะ ตรงธนาคารธกสนะคะ สามารถเลี้ยวเข้าไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ธนาคารธกส เดินตรงเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะถึงที่ดินเลยค่ะ ที่คุณลูกค้ากำลังเห็นอยู่ก็จะเป็นป้ายที่ปักอยู่ตรงที่ดินนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ทางเข้าออกที่ดินค่ะ บอกเลยว่าถนนกว้างมากๆเลยค่ะ รถสามารถสวนกันได้นะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ที่ดินนะคะก็จะมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบเก้า ไร่นะคะ สองงาน แปด ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินมีโฉนดนะคะ อยู่ติดกับถนนสาธารณะเลยนะคะ สามารถเข้าออกได้สะดวกมากๆเลยค่ะ อยู่ด้านหลังธนาคารธกสนะคะ อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ บรรยากาศดีร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ล้อมรอบด้วยต้นไม้ค่ะ ที่สวยทำเลดีนะคะ เหมาะสำหรับปลูกสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ บ้านพักตากอากาศนะคะ หรือว่าทำเกษตรก็ได้ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาที่ดินขนาดใหญ่นะคะ เพื่อเปิดทำธุรกิจส่วนตัว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ มองเห็นวิวภูเขาด้วยนะคะ บรรยากาศดีร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ทางเข้าออกก็สะดวกนะคะ สถานที่ใกล้เคียงกับที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีทั้งปั๊มน้ำมันนะคะ เซเว่นร้านสะดวกซื้อนะคะ ตลาดนัด ตลาดสดค่ะ มีทั้งเช้าเย็นเลยค่ะ ตลาดนัดนะคะ นี่ค่ะ ชมวิวล้อมรอบ บริเวณที่ดินของเราวิวภูเขาด้วยค่ะ มองเห็นวิวภูเขาด้วยค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ค่ะ ติดต่อสอบถามคุณต้นได้เลยนะคะ ที่ดินก็จะขายอยู่ที่ราคา สิบแปด ล้านบาทค่ะ ติดต่อซื้อขายเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ แฟงขออนุญาตฝากทรัพย์ดีๆไว้ให้อีกหนึ่งแปลงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ